คือว่าเด็กนายที่นายหาอยู่นั้นไม่ได้อยู่นี่ด้วยนะ เพราะว่ามันอยู่ตรงไหนเหรอ อ๋อ มันอยู่ในท้องนายไง โอ้ไม่นะ เกเกอรี่ เฟรดดี้ นายเป็นไรไหม มึงมีลูกตาไหมฮะ เกเกอรี่ มึงคิดว่ากูนอนอาบแดดเหรอฮะไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย เฟรดดี้ มันถึงเวลาตอนดึกแล้ว มันต้องไปห้างแล้ว กูไปหน้าเวท กูจะฟังเพลงซูเปอร์ไอดอลเดดา ตูไม่ดี เธอชิมไปโชตัวเดีย ตูไม่ดียังยัง มึงมองตรงควยอะไรเฮ้ยเฟรดดี้ มึงก็แดกไปสิ เกเกอรี่ มึงคิดว่ากูเหลือแต่หัวแล้วกูจะต่อยมึงไม่ได้เหรอ เฟรดดี้ คือว่าฉันอยู่คนเดียวไม่ได้น่ะ มันมืดแล้วก็เหงาด้วยน่ะ เฟรดดี้ ได้ยินฉันไหม <coughs> โอ้ย มันทำไมมันไฟดับ โอ้ยเหี้ยนี่ เหี้ย อย่าเข้ามากับกู อย่าเข้ามากู มากับฉันมา ถอยไปเลย นี่นายนั้นมากับฉันสิ ฉันจะพานายไปสวรรค์ที่ของที่นายสนใจไหม หยุดเลย ไอ้หมาเหี้ย เอ้า อีเป็ดเหี้ยนี่ ก็แค่อยากจะช่วยเขาสักหน่อยนะ มึงนั้นอีเป็ดตอแหล มึงน่ะเป็นหมาอีกตัวเอง แล้วมึงนั่นน่ะกูต้องเรียกว่าไก่สิเป็ด คือเกเกอรี่รู้ไหมว่าร็อกซี่นั้นเก็บรหัสโอเวอร์นะอยู่ในห้องนี้ และคลิปมันโคตรดีด้วยนะ ซึ่งฉันกับนายจะได้ดูคลิปนั้น และนายสนใจไหมล่ะ ไอ้มีโรคเหี้ย เร็วเฟรดดี้ หนี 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 เร็วมันมาแล้วเจ้าโมนะ เฮ้ ว่าไงเฟรดดี้ ถ้ามึงไม่ปล่อยกูจะต่อยมึงนะ เฮ้ เฟรดดี้ ไหนดูคลิปนี้ก่อนสิ โอ้ย เหี้ยแล้ว เออ เฟรดดี้ นายเห็นท่อตรงนี้ไหมน่ะ คือนายต้องลงท่อนี้เหมือนแดงๆ นี่ในอามงอาร์ตหน่อย คือว่าผมขอไม่ลงไปได้ไหมครับ เออ ขอไม่ลงไปได้ไหมฮะ เฟรดดี้ ได้ไหม ไม่ มึงต้องลงไป เอาชิบหายแล้ว ไม่ มา ก็จบแค่นี้แล้วครับผม ซึ่งว่าผมก็พากย์แค่นี้นะครับ โอ้โห ก็ถ่ายคลิปไวว่ะ โชคดีนะครับ บ๊ายบาย